วันนี้จะทำตำไทยเจ้าเนาะ นี่ก็คือเครื่องมันนะ วันนี้แม่อุ้ยจะทำตำไทยนะเพื่อนๆ นะ ตำไทยเจ้า วันนี้เปลี่ยนมั่งนะ นี่คือเครื่องมันนะ อุ้ยใส่เครื่องไปแล้ว ใส่มะละกอ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย นี่เยอะนะเพื่อนๆ ไม่ได้น้อยนะเนี่ย ตำไทยนะ วันนี้แม่อุ้ยอยากกิน อยากกินก็จัด ตำเอง กินเอง นักเลง นักเลงพอ ใช้เวลาให้มันรวบรัดกระฉับกระเฉงนะเพื่อนๆ เนาะ นี่เห็นไหม มากินด้วยกันเจ้า